นี่ไปดอกกระเจียวแล้วสิพาไปเที่ยวสวนอินทผลัม
ครับ
คุณครูเพิ่นมาพลิกชีวิตเด้เพิ่นว่าลองเบิ่งว่าซั่นปลูกอินทผลัมว่าซั่นค่ะ คุณครูสองสามีภรรยาค่ะเพิ่นสู้ชีวิตพลิกไร่มันสำปะหลังกว่า7ไร่ค่ะ เอามาเฮ็ดสวนอินทผลัมขายสร้างรายได้นะคะหวังสิมีอาชีพเสริมให้กับเจ้าของหลังจากเกษียณในอีก 7-8 ปีทั้งหน้านี้ค่ะ บ้านสวนอุดมทรัพย์ค่ะ บ้านโป่งนครหมู่17 ตำบลวังตะเข้อำเภอหนองบัวระเว ชัยภูมินี่ล่ะค่ะ พร้อมเปิดรับนักท่องเที่ยวแล้วค่ะ ที่สีมาเที่ยวชมทุ่งดอกกระเจียวอยู่ไซทอง แต่ว่ามีอีกหมองหนึงที่อยู่บ่ไกลไซทองบ่ไกลทุ่งบัวสวรรค์ที่เฮาเว้าเมื่อกี้นี่ไอ้ตั้มคุณผู้ชม
ครับ ครับผม อืม
มีสวนอินทผลัมไร่บ้านสวนอุดมทรัพย์ ช่วงนี้กำลังออกผลผลิตเลยค่ะ สีเหลืองเนี่ยเห็นบ่นี่เต็มอึ่งตึงเลยเนี่ยเพิ่นเอิ้นเป็นทลายบ่ฮึ
<laughs> ครับ
เนื้อที่กว่า7ไร่ค่ะ คุณทัศนีร่างเจริญอายุ51ปีเจ้าของสวนเพิ่นบอกว่าเจ้าของกับสามีนี่เพิ่นโตเพิ่นกับสามีนี่เป็นคุณครูนะคะสอนอยู่ในหมู่บ้านนี่ละนะคะ
อืม อ๋อ ครับ
เป็นพื้นที่ที่เพิ่นมีเฮ็ดสวนสำปะหลังมันสำปะหลังหมองเนี่ยแต่เก่าเป็นเฮ็ดมันนะคะ
อืม
เพิ่นกับครอบครัวอยากมีรายได้เสริมพะนะ หลังเกษียณสิเฮ็ดจังใดสิมาปลูกมันซุปีซุปีนี่มันสิไหวหรือว่าซั่น
เออ
ก็เลยหันมาเฮ็ดสวนอินทผลัมค่ะ โดยทางสวนก็ได้เปิดขายอินทผลัมหน้าสวนมี2เกรดนำกัน เกรด A เพิ่นว่าหน่วยใหญ่ขายราคา300 บาทว่าซั่น
ครับ
เกรด B นี่น้อยลงมาจักหน่อยนะคะ250 บาท อันนี้ต่อกิโลกรัมเนาะการเฮ็ดให้เจ้าของกับครอบครัวนี่มีรายได้หลายขึ้นนะคะ จากการเฮ็ดสวนอินทผลัมเฉลี่ยเดือนหนึ่งพี่ตั้มคุณผู้ชมฟังดีๆค่ะ เดือนหนึ่ง6 ถึง 8 หมื่นบาท
ป๊าดบ่แม่นเงินน้อย
<laughs>
ครึ่งแสนแต่แสนพู้นเดะครับนั่นแต่ละเดือน
เดือนละเกือบแสนเอา
ครับ
ค่ะ ถือว่าเป็นรายได้ที่งามพอสมควรเราเลยว่าเนี่ยตอนนี้เรา51เป็นบ่เมื่อกี้ตรงนั้นขออภัยว่าเราอันสิเกษียณอีก7ปีอีก8ปี9ปีสันดอก
ครับ ครับ
เราสิเกษียณแล้วว่านี่หลังเกษียณตัดขายอย่างเดียวเลย
อืม
ไอ้ต่ำเฮาต้องลองเด้ค่ะ
<laughs>
เฮาต้องวางแผนเด้ค่ะบัดนี้เฮาต้องมีสวนนั่นอินทผลัมสวน
มัน
ผักสวนหยังไว้เด้
เตรียมความพร้อมไว้ เออสิว่าไปเฮ็ดหลังเกษียณบ่ได้เดะบ่มีแรงเฮ็ด
แม่น บ่ได้ บ่มีแฮง
เฮ็ดไปแต่เดี๋ยวนี้ล่ะ ให้ตอนเกษียณมาได้เก็บผลผลิตให้ได้ขาย
แม่น ให้นั่งถาขายเอาเงินเอาโลด
ครับผม
<laughs> ค่ะ